ด้วยเออนี่แหละอันนี้
นี่ครับมาดูงานจักสาน
สองกลุ่มก็จะมี
นะครับ
อันนี้ของเขา
ของพี่น้องบางเจ้าฉ่า
อย่างโน้นก็จะจะเป็นไอ้นั่น
อำเภอโพธิ์ทอง นะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
เห็นไหมมีรูปไฟรูปอะไรจะเป็นหุ่นพยนต์
นี่ เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นอ่า ที่เขาตัดตัดมือลูกเขาเย็บมือเย็บชาวบ้าน อันนี้นี่ไฮไลท์ ที่ลูกจะมาจากสานไม้ไผ่ ระดับต่างประเทศ นี่ต่างประเทศนะลูกอันนี้
นี่งานฝีมือระดับนี้เลยเห็นไหม
เดี๋ยวถ้าลูกมาใช่ไหมถ้าลูกมาออกค่ายออกอะไรเสร็จเนี่ยที่บ้านครูออสที่ลุงบอกบ้านครูออสเขาก็จะสอน เขาจะมี แผนกสาธิตมีการสอนมีอะไรของเขา การย้อมเขาจะบอกให้เราย้อมเขาจะมีตรอกมีอะไรให้ให้เราอะ ถ้าเราจะถาม เขาจะสอน ที่บ้านครูออส ที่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 ลุงบอก
โอ้สวยมากครับ
แล้วก็เนี่ย
งานสวยมาก
มีทุกอย่างลูกที่นี่ อันนั้นของชาวบ้าน
อันนี้คือคือจากสานไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
ไม้ไผ่สีสุก
โอ้โห
นี่แหละครับ ราคาไม่แพงเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย
อ๋อสวยมาก
ระดับผู้หญิงคุณนาย
อือหือ นี่แล้วแล้วเป็นทรงฟักทองนี่สวยเลยเห็นไหม
เรื่องจริง ไม่ใช่ฟักทองนี่ตีตายเขาเรียกกระท้อน
เอาเอาทรงกระท้อนเหรอ ตายแล้วเออเพราะว่ามันมีเนาะอุ้ยลุงเนี่ยจริงๆเลย
ไอ้
<laughs> เออกระท้อนเลยมันจะมามีนูนๆแบบนี้
ถูกแล้ว
โอ้โหนี่มีกระบุงด้วย
มีกระบุงกระจาดมีทุกอย่างโส
โอ้โหสวยเลยฮะ
มาทำไอ้นั่นได้นะ
ฮะ
โสถ่ายไปแล้วก็ไปลงไอ้ ไอ้โปรโมโปรโมทหรือโปรโมชั่นให้หน่อย
ได้เลยครับนี่ครับ
แต่ก่อนที่นี่นี่มี มี โฮมสเตย์มีโอ้โหต่างต่างจังหวัดเจ็ดสิบสามจังหวัดมาเที่ยวที่นี่
โอ้งานงานงานละเอียดงานสวยมาก
โอ้แน่นอน อ่ากระบุงกระบุงหาบ พิธีแรกนาขวัญก็ที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นคนสานไปถวาย
นี่เอาเอาแบบ ถือไปวัดกำลังดีเลย
ได้ครับอันนี้อันนี้จะเป็นปั้นน้ำ ปั้นน้ำได้มันจะมี ที่จริงมันจะมี
มี
แต่ก่อน
มีข้างในมันจะมีมีไอ้นี่ด้วยที่ใส่น้ำชาเป็น
มันจะเป็นใส่
อ๋อแบบแบบในวัดใช่ไหม
ไอ้
ใช่
ฮะอ๋อ
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ใช่อันนี้แหละ
มีนวมเขาเรียกว่ามีนวมข้างใน
อืม โอ
เป็นฝาปิด
้ สวยงามครับนี่ครับใครจะไปคิดครับว่าเนี่ยไผ่สีสุกนะครับ จากฝีมือชาวบ้านนะครับบางเจ้าชา
นี่แหละไผ่ที่สุด
โอ้โหสวยงาม ที่ว่าหาบเงินหาบทองก็ไปจากนี่นะพี่นะ
ที่นี่ครับที่นี่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ พิธีเอ่อ อะไรนะจรดพนังคันแรกนาขวัญนะครับนี่ฮะหาบเงินหาบทองไปจากตรงนี้เลย
ตลอดพนังคันแรกนาขวัญ
อุ้ยราคาเป็นมิตรนะครับพันกว่าบาทครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ราคาไม่ได้แบบสูงสุดสอยนะบอกไว้ก่อนนะเนี่ย อุ้ยสวยมากแล้วก็เนี่ยสานหวายเห็นไหมฮะ
เนี่ยไปบอกได้หรือใครจะมาที่
โอ้โห แบบ โอ้สวยสวยครับสวยอลังการงานสร้างทุกอย่างเลยบอกไว้เลย สวยงามทั้งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวลุงไปคุยกับมามันมีอะไร
อือหือ พี่ลือมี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 เนี่ย แต่ขาดไม่คานอ่ะ
มีครับมีไม้คานมีทุกอย่าง
มีมีไม้คานด้วย โอ้
แต่นี่ยังไม่ได้เอามาครับยังไม่ได้มาวาง
ครับ อือหือเนี่ยฮะสวย
แต่ก็จะมีทุกอย่างครับ
ครับ ราคาไม่แพงบอกทุกท่านเลยนะครับ สตาร์ทสามสี่ร้อยก็มีของนะ บอกไว้ก่อน อุ้ยอันนี้อันนี้ก็สวย สำหรับเออนะแก้วแก้วแก้วเยติเนาะ
ใส่แก้ว ใช่ค่ะใส่แก้ว
เท่าไหร่ครับอันนี้
ราคา
โอ้แบบว่าดูเป็นคุณหญิงคุณนายมากมากดูสิ เออเลิศ เดี๋ยวนะครับ เพราะว่ารายการเราเยอะมากนี่ฮะ โอ้โห นี่อลังการไหมดูสิ เพียบ
ใส่แก้วเยที
ระดับผู้จัดการยังจำราคาไม่ได้เลยครับ เพราะเยอะ
ใช่ แปดร้อยห้าสิบค่ะ
แปดร้อยห้าสิบ นี่ฮะ งานละเอียดแบบนี้เลย นี่ครับ ใครสนใจต้องมาที่บางเจ้าฉ่า หรือหรือ เราเราเรามีส่งออนไลน์ไหมครับ ถ้าสมมติมีลูกค้าสนใจ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเพจ
ยังไม่ได้ทำ
เพราะว่าเพิ่งเปิดได้เป็นเป็นทางการได้สี่วันเพราะว่าช่วงนั้นปิดปรับปรุงมาเพิ่งเปิดค่ะ
อ๋อ เหรอ อุ้ยตายตาย เพิ่งเปิดอันนี้เรามาแรกๆเลยนะโอ้ยนี่ดูเห็นไหมสวยมากห้าร้อยห้าสิบหกร้อย
ปิดปรับปรุงไปหลายเดือน
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ใครสนใจแบบไหน แจ้งที่มาที่ผมได้ เดี๋ยวผมให้ลุงลือเป็นคนส่งก่อนก็ได้อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายแต่ละอย่างไว้ให้ท่านดูแล้วก็ราคาพร้อมเลยนะฮะเราจะไม่บวกอะไรเลย
เนี่ยค่ะรายการพรุ่งนี้
เนี่ย โอ้นี่ใช่ใช่ใช่เนี่ยนะเอาเอาใส่น้ำชาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นชุดแบบนี้เท่าเท่าไหร่ครับ มีราคาไหม
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้
เนี่ยเนี่ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้รู้ดูกันไว้ โอ้โหอลังการอ่ะ
เพราะว่ารายการสินค้ายังยังลงไม่เสร็จ
อ่าฮะโอ้ก็เพิ่งสี่วันเข้าใจเลยครับเข้าใจ
<laughs> แป๊บนึงนะคะ ขอดูแป๊บนึง อืม
อุ้ยแต่เนี่ยดูไฮโซมาก ทุกท่านดูนะครับ กว่าจะได้ตอกเล็กๆละเอียดขนาดนี้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่เออใครจะมาทำกันได้ง่ายๆนะ แล้วที่สำคัญก็คือ เอ่อตรงหูเนี่ยฮะตรงที่จับเนี่ยเอ่อเป็นหวาย นะครับ เป็นหวายถักอีกทีหนึ่ง
E
โอ้ยงานละเอียดมาก นี่
ตัวนี้
อื้อหือ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากคนที่เรารักที่เราเคารพได้เลยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนต้องมีแก้วเยติอยู่แล้ว ราคาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสำหรับงาน ฝีมือระดับนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพง ทุกท่านเชื่อผม
อันนี้ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ใส่ราคาแต่สวยมากนี่ฮะ เอ่อเวลาเราไปที่วัดนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยหลวงตาท่านก็จะมีการน้ำ เนี่ยเป็นการน้ำร้อนน้ำชาตรงเนี้ยฮะใส่ไว้ตรงนี้โอ้แล้วใส่แบบ ฮารุฮารามากแล้วที่สำคัญคือหิ้ว หิ้วไปไหนได้เลยนี่เห็นไหมหิ้วไปไหนก็ได้ นี่ฮะซื้อไปถวายพระเถอะเชื่อผม นี่ สวยงามเอาละเดี๋ยวอันไหนที่มีราคาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้ด้วยพร้อมกับภาพนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่าส่งอะไรเดี๋ยวให้ลุงลือเป็นคนจัดการ
อันนี้น่าจะประมาณสามพัน
ประมาณ สามพัน ครบชุดแบบนี้เลยเราไปซื้อแต่กาอย่างเดียว
ใช่
อ่ามีมีนวมให้เสร็จแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องถามพี่ลือก่อนพี่ลือ
ครับ
ถ้าสมมุติมีพรรคพวกผมเขาอยากได้เนี่ยอันไหนที่ผมเขียนราคาไว้แล้วเนี่ยพี่รับส่งให้เขาด้วยนะ
อ๋อได้ไม่มีปัญหาครับ
นานเห็นไหมครับนี่
ไม่มีปัญหา
น่ะพี่ลือดูแลอยู่ตรงนี้ช่วยเหลือกัน
ครับ
อ่านี่
ไม่ไม่มีปัญหาครับเรื่องเรื่อง
ใครอยากได้อะไรแบบไหนเนี่ยงานสวยๆจริงๆงานอลังการมากเพราะว่า
สวยที่นี่บอกได้เลยว่าสวยครับ
นี่เราเอาเด็กเพาะช่างมาดูงานเลยนะบอกไว้ก่อนนะเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
อีหนูนี่มาจากไหนกันคะ
เพาะช่างค่ะ
มาจากเพาะช่างเห็นไหมนี่ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นงานที่มาจากไม้ไผ่